คนอื่นน่ะได้พ่อได้แม่มา อย่างละครึ่งน่ะหนูน่ะได้แม่มานิดนึง ตรงเท้าหนูนี่ไงคะ สีขาวกับตรงปากหนูอะสีขาว อุ้ยอุ้ยหนูน่ารักจังเลยลูก ทำไมหนูน่ารักจังเลย มานี่ค่ะ มานี่ค่ะ เร็วๆค่ะ เร็วๆค่ะ น่ารักจัง นอนละ มานี่ค่ะลูก ทำไมหนูน่ารักจังเลย เร็วๆค่ะ เร็วๆค่ะ น้องทาน ทำไมหนูน่ารักจังเลยลูก มานี่ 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 เร็วๆค่ะ หน้าตาน่ารักจังเลย ทำไมหนูน่ารักจังเลยลูกหือหนูน่ารักตรงไหนลูก เร็วๆลูก หนูน่ารักตรงไหน หนูน่ารักตรงไหนเอ่ยเนี่ยเนี่ยหนูน่ารักตรงนี้ไงคะ หนูน่ารักจังเลย อุ้ย อุ้ย หนูเล่นกับแม่ได้ด้วย หนูน่ารักจังเลยลูก หนูน่ารักจังเลย ติ้ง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 วิ่งวิ่งวิ่งนั่งงง เพื่อนไปไหนหมด เพื่อนไปไหนคะ นั่ง นั่ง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 งูงูงูนั่ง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